นิทานเรื่องลูกเนรคุณ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมียายแก่คนหนึ่ง อาศัยอยู่กินกับลูกชายและลูกสะใภ้ ตัวของยายมีอายุมากและแก่มากแล้วทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ ลูกสะใภ้จึงไม่ชอบยายแก่เที่ยวด่าว่าแม่ยายอย่างนั้นอย่างนี้ ในตอนที่กินข้าวก็จะเอาน้ำที่อยู่ในบ่อใส่น้ำแกงให้ยายได้กิน ทำให้น้ำแกงมีรสชาติจืดทำให้ยายกินได้น้อยบางครั้งถึงขั้นกินไม่ได้ ที่ลูกสะใภ้ทำแกงเผ็ดก็จะทำให้มีรสชาติเผ็ดมากๆ แต่ตอนที่ทำให้สามีกินก็จะทำอาหารดีๆรสชาติอร่อยให้สามีได้กิน พอถึงเวลาลูกชายกลับมาบ้าน แม่ก็บอกลูกชายว่าลูกสะใภ้ทำแกงรับไม่อร่อยกินไม่ได้ บางครั้งเผ็ดบางครั้งเค็มบางครั้งจืด ข้างฝ่ายลูกเห็นว่าแม่พูดเรื่อยๆก็หาว่าแม่แก่แล้วขี้บ่น เพราะแกงที่มีทำไว้ให้สามีนั้นอร่อยดี ลูกชายก็โกรธแม่มากจึงชวนกันสองคนสามีภรรยา เอาแม่ห่อไว้ในเสื่อกะว่าจะนำแม่ที่แก่ชราไปเผาในป่าช้า ว่าแล้วลูกชายอันชั่วร้ายกับลูกสะใภ้ใจโหดก็พาหญิงชราไปที่ป่าช้า พอถึงป่าช้าทั้งคู่ก็ลืมไม้ขีดไฟ ขณะนั้นเป็นเวลาก็ใกล้ค่ำแล้วด้วย ฝ่ายสามีก็ใช้ภรรยาให้ไปเอาไม้ขีดที่บ้าน ภรรยาก็ไม่กล้าไปฝ่ายสามีจะมาเอาเองภรรยาก็ไม่กล้าอยู่คนเดียว เนื่องจากต้องคอยเฝ้าหญิงชราที่อยู่ในเสื่อ สรุปก็เลยชวนกันกลับบ้านทั้งสองคนปล่อยให้แม่อยู่ในป่าช้า ฝ่ายแม่เมื่อลูกกลับไปบ้านแล้วก็ค่อยๆคลานออกจากเสื่อและเดินเข้าไปในป่า พอดีในป่านั้นมีโจรไปปล้นชาวบ้านมา กำลังนั่งแบ่งเงินและทรัพย์สินที่ไปปล้นมากันอยู่ แต่ยายแก่ไม่รู้เรื่องว่าโจรปล้นเงินมา พอคลานไปถึงก็พูดขึ้นว่าไอ้คนเนรคุณ โจรได้ยินก็ตกใจหนีหมดทิ้งเงินไว้มากมาย ยายแก่ก็เก็บเงินนั้นแล้วก็พาไปบ้าน ฝ่ายลูกเห็นแม่พาเงินมามากก็พูดว่า เราทิ้งแม่ไว้ในป่าช้าแม่ได้เงินมากมายแต่แม่ก็ไม่ให้ใช้ ฝ่ายแม่ได้ยินก็บอกว่าเงินนั้นแม่ให้ทั้งหมด แต่ให้เอาเงินนั้นไปซื้อแม่มาให้คนหนึ่ง ซื้อแม่ของใครก็ได้ที่เขาขาย ลูกชายก็พาเงินนั้นเดินไปทั่วทุกเมืองก็หาซื้อแม่ไม่ได้ก็เลยต้องกลับบ้าน แต่พอมาถึงบ้านแม่ก็บอกให้ลองไปหาซื้อมีดูบ้าง พอให้ไปหาซื้อมีปรากฏว่าซื้อได้ นี่แหละเขาว่าซื้ออื่นซื้อได้แต่ซื้อแม่ซื้อไม่ได้ ฝ่ายมีเมื่อเห็นว่าตนเองและสามีพาแม่ไปปล่อยในป่าช้าได้เงินมามากมาย ก็ใช้สามีพาตนเองไปเผามั่ง สามีก็เอาเสื่อม้วนพาไปในป่าช้า และก็จุดไฟเผาภรรยาภรรยาก็ถูกไฟคลอกจนตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีมีความสำนึก ในความดีของสิ่ง หรือบุคคลที่มีพระคุณต่อเรากตเวทีแปลว่าการตอบแทนต่อสิ่ง หรือบุคคลที่มีพระคุณต่อเราคนที่มีคุณสมบัตินี้จะทำให้ตนเองและครอบครัวพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองพบแต่ความสำเร็จคุณสมบัตินี้ถือว่าเป็นทรัพย์อันประเสริฐในตัวบุคคล